ค่ะทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานะคะ ก็ได้ผนึกกำลังชุมชนยะลาค่ะ ร่วมกันนะคะ จัดการในเรื่องของขยะอันตรายกับชุมชนค่ะ รวบรวมแล้วก็ส่งขยะอันตรายนะคะ ไปกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ สร้างคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะ ที่ศูนย์เครื่องจักรกลองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลานายมุกตามัทธานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาค่ะ เป็นประธานโครงการสนับสนุนการจัดการขยะอันตรายจากชุมชน จังหวัดยะลาประจำปี 2567 กิจกรรมส่งขยะอันตรายจากชุมชน จังหวัดยะลาไปกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการค่ะ โดยมีผู้บริหารอบจ.ยะลา รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยะลา หัวหน้าส่วนราชการ ท้องที่ท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและประชาชนเข้าร่วมค่ะ สืบเนื่องจากทางอบจ.ยะลานะคะ ได้ลงนามบันทึกข้อความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดยะลา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ได้ประสานความร่วมมือในการจัดการขยะอันตรายจากชุมชน จังหวัดยะลาที่ถูกต้อง โดยทางอบจ.ยะลาเป็นเจ้าหลักนะคะ ในการรวบรวมขยะอันตรายจากชุมชน และไปส่งไปกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการดำเนินการรวบรวมขยะอันตรายจากชุมชนในพื้นที่รับผิดชอบ ระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 26 มิถุนายน 2567 ซึ่งได้ปริมาณขยะอันตราย 9,997 กิโลกรัม จ้างเหมาบริษัทบริหารแล้วก็พัฒนาเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจำกัดมหาชน ขนส่งและกำจัดขยะอันตรายด้วยรถค่ะจำนวน 1 เที่ยวนะคะ และ ไปยังศูนย์กำจัดขยะอันตรายณจังหวัดราชบุรีค่ะ
ค่ะทางด้านของนายมุกตามัทานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาก็กล่าวว่าทางอบจ.ยะลาได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดการขยะมูลฝอยมาตลอดค่ะโดยเฉพาะการจัดการปัญหาของขยะอันตรายหากไม่จัดการอย่างถูกวิธีก็อาจจะก่อผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนและปนเปื้อนสู่สิ่งแวดล้อมค่ะทางด้านของอบจ.ก็ได้มีการสนับสนุนการจัดการขยะอันตรายจากชุมชนมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 9 แล้วค่ะทั้งนี้นะคะการดำเนินการให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต้องอาศัยความร่วมมือของทั้งองค์กรส่วนปกครองท้องถิ่นค่ะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงเฉพาะการส่งเสริมให้กับพี่น้องประชาชนได้มีความรู้ความเข้าใจตระหนักถึงการจัดการขยะอันตรายที่ถูกวิธีและเพื่อให้จังหวัดยะลาเป็นจังหวัดที่ปลอดมลพิษมีคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีส่งต่อให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปค่ะ
บริหารขยะเนี่ยของจังหวัดยะลาเนี่ยมันจะมีอยู่3ส่วนขยะอันตรายขยะทั่วไปขยะมีพิษซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นขยะที่มาจากโรงพยาบาลอำเภอหรือมาจากรพสต.ทางเทศบาลก็จะเป็นผู้นำขยะที่มีพิษไปกำจัดซึ่งจะต้อง ใช้ การกำจัดที่ถูกต้องเช่นเดียวกันในส่วนขยะ ทั่วไปทางเทศบาลนครเนี่ยก็จะเป็นศูนย์ในเรื่องของ การรับขยะจากพื้นที่ต่างๆนะครับเพื่อไปฝังกลบซึ่งในอนาคตก็อาจจะมี วิธีการอื่นเพิ่มมากขึ้นในส่วนของอบจ.เองก็พยายามศึกษาว่าการดำเนินการในเรื่องของการกำจัดขยะอันตรายเนี่ยโดยไม่ต้องไป กำจัด ต่างจังหวัดซึ่งอาจจะต้อง มีโรงงานเล็กๆอันนี้เราก็กำลังให้ทางมหาวิทยาลัยศึกษาความเป็นไปได้แต่คิดว่า ในเรื่องของ การดำเนินการในเรื่องของขยะอันตรายเนี่ยพี่น้องประชาชนมีความเข้าใจมากขึ้น ก็จะเห็นจากว่ามีปริมาณขยะนำมาส่งให้อบจ.เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีก็หมายความว่า ขยะอันตรายที่จะ ตกค้างอยู่ในชุมชนซึ่งจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันลดน้อยลง